ประโยชน์ สิบสี่ ประการของใบยอที่คุณนั้นไม่ควรพลาดในการรับประทานเพื่อดูแลสุขภาพครับ แน่นอนว่าถ้าหากคุณรับประทานใบยอในเวลาช่วงที่มีอาการเหล่านี้จะช่วยให้สุขภาพของคุณนั้นดูดีขึ้นมากอย่างแน่นอน โดยเฉพาะการรับประทานเพื่อแก้ไขปัญหาสุขภาพโดยตรง ไม่ว่าจะเป็น ต้องการขับลมในกระเพาะอาหาร มีอาการเบื่ออาหารในปัจจุบัน มีปัญหาทางด้านอาการสะอึก มีอาการง่วงและอ่อนเพลีย มีปัญหาหน้ามืดตาลาย มีปัญหาสุขภาพกลิ่นกาย เผชิญปัญหาร้อนในเป็นประจำ มีอาการฟกช้ำตามร่างกาย คุณก็สามารถนำใบยอนำมาประกอบอาหารหรือนึ่งรับประทานได้เช่นเดียวกันครับ ซึ่งมีประโยชน์ทางด้านสมุนไพรโบราณในการดูแลรักษาสุขภาพได้เป็นอย่างดี ฝากกดติดตามผลงานชิ้นต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ